สวัสดีครับ จาก เพจ รถเมืองลุงนะครับ วันนี้มารีวิวตัว อัลติสปีซูน่านะครับจดซูน็อกนะครับ ราคาหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ เครื่อง เครื่องพันออกตัวอีนะครับ ภายในนะครับ ราคาหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ ไปในบอ หยับสกิปนะครับหยับ ใจอ่านขึ้นลงบอย เหล็กไม้นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันนะครับ
นะครับก็ นะครับก็ที่เขาใช้ประจำก็จะรู้นะครับบางคนก็พอตารับตารับพูดแล้ว
เลยจง
อายุไปย่าง
ตายนะครับ
ตัวนี้ไม่เลย
จงตายนะครับ
การศึกษา หลายๆอย่างแต่ว่า
ปีสุนานะครับ
ก็ถือว่าก็ ก็
อยากสเปซนะครับ สวยครับหลอดไม่มีตำนี้ครับจงลังไม่มีจุดไม่มีจุดลังนะครับ บอซี่ครีมนะครับ บออย่าไปนะครับบอรถใจอ่านมาไล่สิบปีแล้ว นะครับ ไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับเป็นด้านล็อกนะครับ มาได้ห้องเหลืองนะครับ ศูนย์ศูนย์ห้าตัวฮีนะครับ ได้ห้องเหลืองนะครับ เกลือนะครับ นอดไม่กระยับนะครับไม่มีกันรอยขั้นนะครับ ลองลองแลกฟังเสียงเครื่องแรกนะครับ เป็น สตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะแบตหมดนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงลองดูนะครับ หมุนก้อนตีเองแล้ว เราเป็นระบบ central lock นะครับ ลองอีกทีนะครับเป็น ระบบของคนก้อนจริงนะ
ใจคน
เครื่องนิ่งดีนะครับ เครื่องเงียบดีครับ สนใจ สนใจเบอร์โต้อยู่กดเบอร์โต้นะครับศูนย์แปดศูนย์เก้าสามเก้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะครับอยู่ด้านหลังก็ได้ครับใต้คอมเมนต์ อ่าขอบคุณมากครับ